ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูการให้ปุ๋ยทางสายน้ำหยดของน้าโต้ง แปลงมันสำปะหลังของน้าโต้งทุกแปลงปีนี้สองห้าหกเจ็ด ไม่มีฉีดทางใบเลยนะครับเพื่อนๆไม่ฉีดทางใบเลยให้แต่ทางสายน้ำหยดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้าโต้งให้ทางสายน้ำหยดยังไงนะครับเพื่อนๆ ก็คือสายเมนของน้าโต้งมาจากคลองด้านนู้นนะ ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปแปลงน้าโต้งไปด้านหลังนู้นนู่นนะครับเพื่อนไกลๆนะเพื่อน ไปไกลๆนู่นนะแล้วน้าโต้งก็จะซอยย่อยมาอย่างเงี้ยสามแยกมาเนี่ยสามมาปึ๊บมาปึ๊บเนี่ย แล้วก็จะแบ่งซอยเป็นแบบนี้ทั้งหมดสามล็อกนะเฉพาะแปลงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วโต้งก็จะให้ปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือนี่คือ อ่าตัว อ่าเครื่อง สูบดูดปุ๋ยน้ำหยดนะแล้วก็อัดเข้าไปอย่างเงี้ยท่อ เราดักก่อนเลยนี่นะครับดักก่อนเลย แล้วก็อัดเข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆทุกแปลงของน้าโต้งปีนี้ไม่มีฉีดทางใบ ไม่พ่นทางใบนะไม่ว่าจะเป็นแปลงนี้ แปลงนู่น หรือแปลงฝั่งนู่นนะครับเพื่อนๆไกลๆนู่นนะครับ ให้แบบนี้หมด ให้แบบนี้หมดนะครับเพราะว่าพูดตรงขี้เกียจเอาแบบนี้สบายกว่าเยอะแล้วเราก็ เพราะว่ากันว่ามันจะได้ผลผลดีกว่าใช้ ฉีดทางใบด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆดีกว่าฉีดทางใบด้วยซ้ำไป เอ่อเราให้แบบนี้ทุกๆสิบห้าวัน เราให้แบบนี้ทุกๆสิบห้าวันสิบห้าวันนี่ เอ่อมันเนี่ย งามได้ใจนี่ขนาดมันสำปะหลังของน้าโต้งเนี่ยอายุ อายุได้แค่ แบบ กล้องนิดนึง นี่นะครับ นี่ครับแล้วมันสำปะหลังของน้าโต้งอายุได้แค่ประมาณสักยี่สิบกว่าวันนะดู สวยงามนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฉีดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเสียงก็ปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ย เอ่อสองร้อยลิตรเนี่ยถังสองร้อยลิตรก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่า นะเราอัดเร่ง speed ไปคราวนี้ถ้าเราจะนี่มันก็ ถ้าเราจะให้ปุ๋ยแล้วก็ ใส่ให้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่เอาแค่ครึ่งครึ่งครึ่งนี้ก็ได้แต่ว่านะต้องอยากให้มัน ได้ทั่วนะ ก็เลย เอาสักเต็มถังเลยสองร้อยลิตรเลยผสมให้ปุ๋ยเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามากมันจะเข้มข้นนะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นการทำไร่แบบน้าโต้งนะ แต่ละคนก็มีเทคนิคไม่เหมือนกันนะ ไร่น้าโต้งไม่ว่าแปลงนี่แปลงนี่เนี่ยคือเราไม่ได้จ้าง เราไม่ได้จ้างคนไม่ได้จ้างคนเอกเขาเรียกว่าอะไรจะไม่ได้จ้างคน ฉีดฮอร์โมนเลย ไม่ต้องนี่เลยใช้ทุกครั้งที่เรามาเปิดน้ำเนี่ยก็หิ้วอย่างไอตัวนี้มานะครับ เปิดน้ำไว้แล้วก็ใส่ไปแล้วก็ปุ๋ย แล้วแต่ยี่และยี่ห้อ แล้วแต่อะไรที่เพื่อนเพื่อนเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบนะ ก็ถือว่ามันจะทำให้เราสบายขึ้นแล้วก็ทำงานง่ายนะครับน้าโต้งก็ไม่ได้ ไม่ได้จ้างใครอะมาทำเองอะไรเองแบบนี้แล้วก็เรามีเวลาเที่ยวมีอะไรเงี้ยเราเปิดน้ำไปเงี้ยสบาย แปลงนี่หรือแปลงสวนปาล์มแปลงนู่นแปลงนู่นก็งามนะ แต่ว่าด้วยระยองสีมันก็จะไม่ค่อยนี่มากเท่าไหร่นะอันนี้แปลงของคนรู้จักกัน แปลงนู่นกับน้าโต้งก็งามนะครับเพื่อนๆแปลงที่สวนปาล์มก็งามปีนี้มันสำปะหลังน้าโต้งถือว่าผ่านแหละแต่ว่าด้วยการที่ด้วยการที่ว่าปีนี้ร้อนร้อนและแรงมากๆนะครับเพื่อนๆร้อนและแรงมากๆก็เลยทำให้ อืม พูดยากเนาะเลยทำให้ มันไม่โตเท่าที่ควรน่ะแต่ว่าถ้าได้ระดับนี้ยี่สิบกว่าวันก็ถือว่าผ่านนะว่าไหมยี่สิบกว่าวันได้ระดับนี้ก็ถือว่าผ่านนะนี่นะครับฝั่งนี้ก็เป็นระยองสี่นะนี่นะครับ สวยนี่นะครับ อืมเราเป็นระยองสี่อ่าฝั่งตัวนู้นตรงข้ามตัวนี้รู้สึกจะเป็นแขกขาวนะแขกขาว ด้านนู้นก็ระยองเจ็ดแปดหนึ่งเยอะแยะปลูกเยอะแยะอืมนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาได้เท่าไหร่กันแล้ว นี่ ก็โอเคนะ ก็คลิปนี้ก็ทำมาสั้นๆนะครับเพื่อนๆ คลิปสั้นๆให้ดูการให้ปุ๋ยทางเอ่อทางสายน้ำหยดของน้าโต้งนะ ใช้เครื่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้าโต้งนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ